กลับมาแล้วค่ะ อยู่กับเกดต่อนะคะ ในรายการ channel v Thailand I AM SIAM นะคะ และตอนนี้แน่นอนค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาพูดคุยกับศิลปินหนุ่มน้อยหน้าใสนะคะ ที่อยู่กับเราตอนนี้ Timethai นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอากรี๊ดกรี๊ด เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
โอ้โหสุดๆเลยฮะ
นะตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยววันนี้ได้คุยกันแน่นอนแฟนๆคนไหนอยากจะส่ง
น่าใช่
message มาพูดคุยก็สามารถส่งมาได้ทาง
ครับ
SMS 4221441 นะคะ หรือว่าโทรมาหลังไมค์ก็ได้ เดี๋ยวช่วงหน้าถ้ามีเวลา เดี๋ยวจะเปิดสายให้คุยกันอ่ะแต่ก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday ย้อนหลังเพราะว่าเพิ่งจะครบรอบกี่ขวบคะ
ใช่ครับ 16ครับ
16 ขวบเป็นหนุ่มน้อยอยู่เลย
นะ ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> Happy Birthday นะคะเป็นไงบ้างได้ของขวัญวันเกิดกี่ชิ้น
ครับ ได้ชิ้นเดียวครับเพราะรวมกับปีใหม่ไปเลยฮะใช่
โอ้ จริง ได้จากใคร
ได้จากแม่ฮะ
คุณแม่ให้อะไรคะ
ให้ไม้จิ้มฟันครับก็ยังลบฮะ
จริงเหรอคะ
ใช่อุปกรณ์เครื่องเขียนฮะ
อุปกรณ์เครื่องเขียน โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเพิ่งจะมีบัตรประชาชนนั่นเองตื่นเต้นไหมคะ
ครับผม
ตอนถ่ายรูปทำบัตร
ก็หน้าไม่เหมือนตอนนี้เลยฮะ
เป็นยังไงอะ
หน้าเหมือนโจรสัก
ว้า อ่ะก็ยินดีด้วยนะ
ครับผม
เก็บไว้ให้ดีๆบัตรประชาชนสำคัญ
ครับ
เพื่อนะเอาล่ะเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่า จุดเริ่มต้นของ
ฮะ
Timethai นิดนึง เป็นยังไงมายังไงคะ ถึงได้มีวันนี้วันที่เรารอคอย
ก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับเป็นชอบเต้นตั้งแต่เด็กๆตอน
ค่ะ ทำไมเราไม่เคยเห็นแววเลยว่าตัวเองชอบเต้นน่ะ
ใช่เป็นคนแบบงงๆฮะอยู่ดีก็ทำขึ้นมาเลยฮะ
อ๋อ
ใช่ตั้งแต่7-8 ขวบแล้วครับก็แบบ
ค่ะ
เห็นว่าแบบเป็นรายการเต้นอะไรอย่างงี้ฮะแม่ชอบเปิดให้ดูครับแล้วก็
<laughs> แม่เป็นคนนำเสนอ
ใช่ ชอบเปิดให้ดูตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าคืออะไรครับก็เลยบอกแม่ไปเรียนอยากเรียนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็พาไปเรียนก็เลยชอบมาถึงทุกวันนี้เลยครับ
อืม แสดงว่าเป็นคนชอบกิจกรรมชอบทำกิจกรรม
ใช่ครับนั่งนิ่งๆไม่ค่อยได้ฮะ
บอกค่ะ ตอนเด็กก็มีเรียนอะไรบ้างเนี่ย มีนอกจากเรียนปกติแล้วเรียนหนังสือแล้วมีทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ป .4 ก็มีเรียนดนตรีไทยครับ
ดนตรีไทยโอ
ใช่แหวก้แนวมากฮะ
ถนัดอะไรคะ
เป็นระนาดเอกของวงแล้วก็ระนาดทุ้มครับผม
โอ้โหเก่งมากอ่ะมีดนตรีไทยแล้วอะไรอีกมีเต้น
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วแค่นี้ก็ไม่รู้จะว่าโอ้โหเวลาที่ไหนซ้อมแล้ว
็ เออใช่ โอ้โห
มีอะไรอีกคุณแม่บอกว่าอะไรนะคะ เอาว่ายน้ำคุณแม่บอกว่ายน้ำไง
อ๋อใช่ใช่ ลืมไปเลย
ทำเยอะทำเยอะอะแล้วอย่างนี้เป็นยังไงมายังไงถึงได้มา
ครับ
เป็นศิลปิน
ก็ตอนตั้งแต่ตอนชอบเต้นนะครับแล้วก็เหมือนถ่ายวิดีโอตัวเองลง
ค่ะ
YouTube ครับเหมือนแบบว่า
อ๋อด้วยเหรอโอเค
ใช่เหมือนดูท่าตัวเองก็แบบเป็นไงรอดไหมไปรอดไหม
อ๋อ จะได้ดูว่ามีจุดบกพร่องตรงไหนค่ะ
ใช่ครับลงชิวๆเล่นๆเลยฮะแล้วก็พี่ทางแผนก
ค่ะ
casting จากกามิกาเซ่ก็ไปเห็นเข้าครับ
อ๋อ
ใช่เลยเรียกมาออดิชั่นดูครับ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะพอเขาเรียกไปออดิชั่นเล่าให้ฟังนิดหนึ่งบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงตื่นเต้นไหมมีใครไปบ้างคนมาดูเราเยอะไหม
ก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบไม่ค่อยได้เรียนร้องเพลงเท่าไหร่ก็
อืม ค่ะ
กังวลมากเลยว่าร้องเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ก็ผ่านมาด้วยดีฮะ
ค่ะแล้วแว็บแรกเลยตอนเขาบอกว่าอยู่คามิคาเซ่รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับตอนแรกก็กังวลว่าแบบรุ่นพี่เขามาซะขนาดนี้แล้วเราจะไปไหวไหมก็เวลาเจอพี่จริงๆก็ให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกันเองดีครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะก็สบายๆเหมือนอยู่กับเพื่อนๆมีสนิทกับใครเป็นพิเศษไหมคะในนั้น
ใช่ฮะ ใช่เลยครับ สนิทกับ G-Ho XIS ครับ
อื
ใช่
มเอาทำไมหัวเราะอ่ะ
ใช่ทุกคนเขาแบบงงมากสนิทกับ G-Ho ฮะตายแล้ว
ทำไมอะคะ
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันครับต่างคนต่างก็เรียบร้อยนะฮะก็รู้ๆอยู่ใช่
ต่างคนต่างก็เรียบร้อยโอ้หัวเราะใหญ่เลยหัวเราะหนักกว่าเดิม <laughs> อ่ะพูดถึงชื่อบ้าง
ครับผม
Timethai หลายๆคนคิดว่าเป็นชื่อฉายาเข้าวงการแล้วชื่อ Timethai หรือเปล่าอ่ะคุณแม่อยู่นี่แล้ว
โอ้โห ชื่อจริงๆตามบัตรประชาชนเลยครับ Timethai ฮะ
ก็คือคุณแม่ตั้งให
ใช่ครับ
้ เป็นไงบ้าง
ก็ไทม์ก็มีความหมายว่าผู้มียศศักดิ์ไทยก็แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ครับ
ค่ะชอบไหมคะ
รวมๆกันแต่ผมก็คิดไม่ออกว่ารวมแล้วจะเป็นอะไรดี
<laughs> ก็มีแต่ความอลังการเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิต
<laughs> ใช่ใช่ไม่อยากชมตัวเองมากอะไรอย่างนี้ฮะอันนา
นี่ แล้วเป็นยังไงบ้าง feedback หลังจากที่ได้เป็นศิลปินแล้ว
ก็ feedback กับซิงเกิลแรกก็ดีมากเลยครับผมเพราะว่าเวลาไปทัวร์ต่างๆเขาก็ร้องเพลงได้ตอนแรกก็แบบกังวลอยู่ว่าจะร้องเพลงเราได้หรือเปล่าจะจำชื่อเราได้ไหมอาจจะแบบเขาจะคิดว่าเฮ้ยไอ้นี่มันใครเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมน้องหน้าใหม่อยู่อ๋อ
ใช่แต่เขาก็รู้ชื่อเราใช่ก็โอเคครับดีมากเลยครับ
ค่ะ ไปทัวร์ที่ไหนมาแล้วบ้างเอ่ย
ที่ระยองราชบุรีแล้วก็สุพรรณครับผม
แล้วช่วงปีใหม่ได้ไปฉลองหรือว่าไปทัวร์ ทำงานคะเนี่ย
ก็ทำงานบ้างครับแล้วก็อยู่บ้านครับ
ทำงานบ้าง พูดถึงซิงเกิลใหม่รักกว่านี้ไม่มีอีกละ
ใช่ ครับผม
เป็นไงบ้างคะเหมาะกับตัวเองไงชอบเพลงแบบนี้หรือว่า
ใช่ เขาก็เอามาจากเนื้อหาของไทม์เพราะว่าเป็นคนกวนๆอยู่แล้วนะฮะก็แบบว่าเริ่มเนื้อเพลงมาเลยก็ทราบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเขามีแต่ทราบแล้วเปลี่ยนกัน
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนมาเลยนะฮะ
ทราบแล้วไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ก็เป็นตัวของตัวเองดีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วรักกว่านี้ไม่มีอีกละนี่เห็นบอกว่าได้ร่วมงานกับโทโมะด้วย
ใช่ครับผมพี่เขาก็ให้คำแนะนำหลายอย่างเลยครับ
ค่ะทำไมถึงได้ร่วมงานกันคือรู้จักกันอยู่แล้วหรือว่ายังไงคะ
ก็เขาคงเห็นว่าเหมือนแบบว่าชอบ
ทำไมไม่ร่วมงานกับจีโฮอะ
โอ้โห คงไปกันใหญ่เลย <laughs> คงไปกันยาวเลย <laughs> ครับเขาคงแบบว่าเห็นชอบเต้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็เลยเอามาร่วมงานกันดูครับ
เออร่วมงานกับโทโมะ ค่ะ เพลงนี้พูดถึงอะไร
เป็นการบอกรักอีกแนวหนึ่งซึ่งไม่บอกตรงๆครับเป็นบอกทางอ้อมว่ามากขึ้นหรือน้อยลงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันรักที่สุดแล้วครับ
อืม นี่
นี่
ได้บอกไปบ้างยังคะในชีวิตจริง
ฮะ ยังเลยครับเก็บไว้บอกอยู่ฮะเนี่ย
คุณแม่ไงคุณแม่คุณแม่
แม่มองตาเขม็งเลยฮะอย่าเพิ่งพูดตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพอดีครับ
นะรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะคะอ่ะพูดถึงมิวสิกวิดีโอด้วยนิดนึง
ครับผม
เห็นบอกว่ามีทั้งร้องทั้งเต้น
ครับ
แล้วก็มีประมาณ 5 ซีนด้วยมั้ง เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงบรรยากาศการถ่ายทำเป็นไงตื่นเช้าไหมคะ
ใช่ ก็ตื่น6โมงเช้าครับแล้วก็เลิกตี 4ของอีกวันหนึ่งเลยครับเกือบจะ 24ชั่วโมงเลยครับ
อืม อ
ก็สืนุกมากครับเพราะว่าเหมือนเป็น
ม
MV ที่ทำให้กล้ามขาขึ้นเลยทีเดียวเพราะว่ามีวิ่งลงบันไดกันสนุกมากเลยนะครับเห็นแบบใน
<laughs> อ่า
MV วิ่งทีเดียวฮะ
ค่ะ
จริงๆฮะวิ่งหลายรอบเลยฮะ
โอ้โห
คัดคัดคัดโอ้โหสนุกเลยฮะกล้าม
ก็วิ่งทั้งวัน
แข้งแข็งเลยฮะ
ดีในการออกกำลังกายทางอ้อม
<laughs> ใช่ครับผม
fit and firm ขึ้นมาทันที
ใช่แล้วก็ส่วนเรื่องเต้นนะครับต้องเต้น 10รอบเพราะว่ามี5ชุดก็เปลี่ยนชุดคนละชุดละ2รอบครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ตารางเวลาชีวิตตอนนี้เปลี่ยนไปไหมคะ ไหนจะต้องเรียนทำงานมีกิจกรรมที่เราชอบอีก
ก็ต้องแบ่งเวลาดูครับว่า
แบ่งยังไงอะคะอย่างนี้
เหมือนอย่างเช่นผมเรียนถึง4โมงก็อาจจะมาทำงานหลัง4โมงแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ
ใช่ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆเพราะว่าช่วงใกล้สอบแล้วด้วยครับ
โอ้นะคะเด็กๆที่ทำงานด้วยแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
เรียนไปด้วยสามารถดูน้องทำเป็นตัวอย่างได้
ใช่ อือหือคือแบบฉลาดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจ
<laughs> น้องทำ <laughs> หัวเราะในลำคอ
<laughs>
อ่ะพูดถึงซิงเกิลต่อไปบ้างดีกว่า จริงๆแล้วช่วงแรกเราเปิดไปแล้วเนาะ
ใช
มารักกว่านี้ไม่มีอีกละ
่ ครับ
มีเพลงช้าอะไรบ้างไหมหลายๆคนอยากเห็นภาคซึ้งเวอร์ชันซึ้งของเราบ้าง
อ๋อก็ซิงเกิลต่อไปเป็นเพลงช้าครับผม
ค่ะ
รอดูอีกทีว่าแบบจะมีเต้นแซมมาหรือเปล่าเพราะว่าเต้นมาสักขนาดนี้แล้วขอคืนทุนสักนิดนึง
เออเต้นทั้งอัลบั้ม <laughs> มีท่าเต้นที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ
เสียตังค์เรียนสักขนาดนี้แล้ว โอเคฮะ ถ้าเต้นนะครับมันต้องแล้วแต่ feel ฮะบางทีก็แบบ
อยู่บ้านนี่เต้นไหม อยู่บ้านเต้นไหมหรือว่า
ก็เต้นบ้างเป็นบางโอกาสนะฮะถ้าเปิดเพลงดังข้างบ้านอาจจะเคลี้ยงรองเท้ามาได้ก็ต้องดูบางโอกาสนิดนึงนะฮะ
อ๋อ
<laughs> ว่าเขาโอเคหรือเปล่า
ซึ่งเป็นเด็กที่อยู่ไม่สุขนะคะทางบ้านต้องระวัง
ใช่
อ่ะเพลงช้าจะปล่อยเมื่อไหร่เนี่ย
ก็กำลังทำอยู่ครับ
ทำอยู่นะคะ
ใช่เดี๋ยวจะมี บอกอีกทีครับว่าปล่อยเมื่อไหร่อีกทีครับ
ก็เดี๋ยวติดตามไปดีละกันนะคะเดี๋ยวไม่แน่จะมาพูดคุยกับเราในรายการอีกนะคะมาส่งมอบมิวสิกวิดีโอกันนะคะน้องโมมีอะไรถามมาให้ยิ้มหวานตลอดเลยไม่มีพี่แพททำอย่างนี้
ครับผม ใช่เลยครับ อันน่ะ
ที่อยู่นี่หลบเลย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวคุยกับน้องไทม์แค่นี้ก่อนแต่ว่าช่วงหน้ายังไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมีโชว์มาฝากกันแล้วก็หัวข้อ SMS อย่าลืมส่งมาด้วยเขาให้จับคู่จิ้นกัน
อ่า
คู่จิ้นอ่ะคือพี่อ่ะเป็นรุ่นป้าแล้วไงไม่เข้าใจว่าคู่จิ้นแปลว่าอะไรน้องทามลองอธิบายนิดหนึ่งดิ
โอ้โห ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับก็ถามแฟนๆมาก็เพิ่งเข้าใจ
เป็นคู่อะไรเป็นคู่ที่แบบเหมาะเหม่งเงี้ยเหรอโอ้โหดูแลดูคำเลยเหมาะเหม่ง เข้ากันเข้ากันเหรอคะพี่แพทเข้ากันอ๋อ
ใช่เข้ากันแล้วครับ
อ๋อ
เห็นในเน็ตมีจิ้นไทม์กับน้องมินด้วยฮะ
อ๋อ
เข้ากันเข้ากันตอนแรกก็งงจิ้นอะไรจิ้นคืออะไร
แล้วตัวน้องทามเองอยากจะเข้ากันเข้ากันกับใครนะคะมิกาเซ่อันนี้เป็นหัวข้อใน SMS ให้แฟนๆเนี่ยลอง match กันดูแต่ส่วนตัวแล้วอะ
โอ้ คิดเยอะเลยนะฮะเปิดหนังสือไล่หน้าไม่ถูกเลยทีเดียวนะฮะ
เอาใครดีเอาแบบร่วมงานก็ได้หรือว่า
ร่วมงานเหรอฮะ
หรือไปกินข้าวไปช้อปปิ้งเนี่ยน่าจะเข้ากับคนนี้
เอาร่วมงานดีกว่าเดี๋ยวยาวนะครับผมยังคิดอะไรไม่ค่อยออกอยู่
อ่ะร่วมงาน
พี่หวายแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ชอบเต้นเหมือนกันแล้วก็เพิ่งมีซิงเกิลใหม่ปล่อยไปด้วยนะครับ
พี่หวาย นี่อ่ะก็เป็นพี่หวายนะคะแฟนๆจะสามารถส่งมาเลียนแบบคำตอบก็ลองดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวให้น้องทามเป็นคนเลือกเนาะใครจะได้ของรางวัลไปนะคะเดี๋ยวให้เลือกหนึ่งมิวสิกวิดีโอที่อยากดูวันนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม ก็ตั้งแต่ที่พูดพี่หวายเมื่อกี้ไปเลยนะฮะก็
ค่ะ
รักฉันทำไมครับของพี่หวายครับ
รักฉันทำไมทำไมถึงชอบเพลงนี้
เพราะว่าโอ้โหแดนเซอร์เต้นเต็มมากพี่หวายก็เต้นสุดฤทธิ์จริงๆเลยนะฮะ
ตายแล้วแสดงว่าเป็นหนุ่มชอบเต้น
ใช่ต้องรอดูอีกทีรอดูเลยฮะว่าเป็นยังไง
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะงานจากน้องหวายนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูน้องทามเต้นกันบ้างดีกว่าจะมันขนาดไหนนะคะเตรียมพร้อมแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ดูกันเลย น่ะ